อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกซองอั่งเปา TrueMoney Wallet แบบฟรีนะครับผมเพียงแค่เรานะครับกรอกเบอร์ Wallet นะครับก็สามารถรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะรับซองอั่งเปา TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ด้วยนั่นเองนะครับขั้นต่ำที่ สามสิบห้า บาท สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับทำแบบไหนอย่างไรไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทในการถอนเงินนะครับสามารถทำเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับมีการแจกซองอั่งเปา Wallet ด้วยนะฝากติดตามด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับแอปนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปรอบนึงละนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ใครที่ยังมีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีสามารถมาค้นหาชื่อดาวน์โหลดกันได้นะอ่าโอเคนะครับเมื่อเราค้นหาแบบนี้แล้วนะครับผมก็ทำการติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรรวมไปถึงขั้นตอนวิธีการถอนเงินตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าต้องถอนอย่างไรผมมีคลิปสอนไว้ให้สามารถดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับไม่ต้องกรอกรหัสเชิญเพื่อนหรือว่ากรอกรหัสแนะนำใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นเมนูภาษาไทยนะครับมีหน้าแรกนะครับกิจกรรมและก็ของฉันนะครับผมจะสอนทีละเมนูเลยนะครับว่าแอปนี้เนี่ยทำเงินได้อย่างไรนะครับใช้งานแบบไหนแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของเมนูหน้าแรกนะครับอ่ะตรงนี้เลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมเป็นแอปฟรีนะครับเป็นการเก็บคะแนนสะสมนะครับเมื่อเรามีคะแนนแล้วเนี่ยเราก็นำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet แอปนี้ไม่ใช่แอปการพนันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ใช่แอปลงทุนนะครับไม่มีการเสียเงินหรือว่าเรียกเก็บเงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับมาดูที่หน้าแรกนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของคะแนนของเรานะครับที่ด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้คือคะแนนนะครับไม่ใช่ค่าเงินบาทนะเงินบาทนะครับมันก็จะเท่ากับตรงนี้ให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทไทยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับต่อมานะครับที่ด้านบนตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่ารางวัลเช็คอินนะครับก็ให้เรากดเช็คอินกันได้นะเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนในแต่ละวันนะครับตรงนี้นะครับเป็นการรับโบนัสรายวันนะครับผมเป็นการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเนาะห้าสิบคะแนนถึง หนึ่งพัน คะแนนในแต่ละวันเราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีเมนูนะครับที่เราสามารถเข้าไปทำรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะอันแรกนะครับผมเป็นข้อเสนอสุดพิเศษนะครับสีม่วงอันแรกเลยกดเข้ามานะครับจากนั้นนะครับผมให้เรากดขวามือตรงนี้เลยกดเข้าไปสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับอย่างเช่นการดาวน์โหลดนะครับติดตั้งลงในเครื่องและก็ทำภารกิจรับคะแนนที่ หนึ่งพัน พันสี่ร้อย เหรียญทองนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีหลายแอปนะครับที่เราสามารถติดตั้งได้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการดูวิดีโอ ยี่สิบ ครั้งนะครับก็ลองเข้ามาทำดูได้เนาะสำหรับเมนูนี้เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับต่อมานะครับผมอันที่สองนะครับจอยเกมสีฟ้านะครับตรงนี้กดเข้าไปข้อเสนอเกมสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเล่นเกมนะครับตามหน้าปกที่ผมได้แจ้งไว้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นการดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็คือติดตั้งนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจนะครับกด Play Now ตรงนี้นะครับอ่ากด Play Now นะครับมันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของ Google Play Store เห็นไหมด้านล่างแล้วก็กดเปิดนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจการเล่นเกมนี้นะครับคะแนนที่เขาแจกให้เราจากการเล่นเกมนะครับทั้งหมดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนนะครับวิธีการเล่นนะครับให้เราดูในกรอบตรงนี้นะมันจะมีในส่วนของบวก สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับใช้เวลาเล่นในการหนึ่ง หนึ่งนาทีนะครับในการเล่นเกมนะครับแล้วก็ยังมีเกมอื่นนะครับที่เราสามารถเข้ามาเล่นได้สำหรับเกมที่เราดาวน์โหลดมานะครับให้เรากดตรงรูปหัวใจตรงนี้เลยนะครับมันก็จะขึ้นแอปต่างๆที่เราติดตั้งนะครับลงตรงนี้เราก็เข้าไปเล่นตรงหน้านี้ได้เลยนะต่อมานะครับผมสีม่วงนะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของวงล้อนำโชคนะครับกดเข้าไปการหมุนวงล้อนำโชคตรงนี้เนี่ยถ้าอันไหนมันขึ้นแจ้งรับรางวัลนะครับเงินรางวัลหรือว่าของรางวัลต่างๆนะครับอย่ากดรับเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปเสียเงินหรือว่าเข้าร่วมเล็บเล่นเว็บพนันนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำเนาะมันไม่ให้เราจริงแน่นอนนะครับ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยมันคงไม่ให้นะกากบาทปิดไปแล้วกดยอมแพ้นะครับให้เรากดเริ่มเล่นนะครับก็คือการหมุนวงล้อให้ครบแปดครั้งเท่านั้นนะของรางวัล หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะครับเห็นไหมมันไม่ให้เราเล่นแน่นอนแล้วก็มันไม่ให้เราจริงแน่นอนนะครับสำหรับเงินรางวัลที่มันขึ้นนะนี่ครับถอนทันที หนึ่งพัน นะครับผมอันนี้ผมไม่เคยเชื่อเลยนะครับแล้วก็ผมไม่เคยรับนะอันนี้ผมจะไม่แนะนำนะครับผมถ้าแบบนี้กากบาทปิดไปเลยแล้วก็ออกนะครับก็คือเราจะต้องหมุนวงล้อให้ครบตามจำนวนแค่นั้นพอนะครับในการเล่นนะครับต่อมานะครับผมแบบในส่วนของโบนัสทดลองเล่นนะครับที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับกดเข้ามาสำหรับตรงนี้เนี่ยทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของแบบสำรวจหรือว่าการตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับอันนี้ผมแนะนำให้เราเล่นนะครับผมเพราะว่ามันจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมเนาะลองเข้ามาเล่นดูนะครับรับทุกวันเลยนะครับทำได้ทุกวันนะครับสำหรับแบบสำรวจนะครับต่อมานะครับข้อเสนอที่ดีที่สุดนะครับในส่วนของสีแดงตรงนี้กดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Earn Coin นะครับ Earn Coin ก็คือการทำในส่วนของแบบสำรวจนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับก็มีหลายแอปนะครับที่เราสามารถติดตั้งแล้วก็ทำภารกิจได้นะสีเขียวนะครับในกรอบสีเขียวด้านหลังเนี่ยเป็นคะแนนที่เราจะได้รับนะครับแล้วก็มีแบบสำรวจนะครับผม สองพันเก้าร้อย คะแนนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนการติดตั้งแอปนะครับผมถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็ลองทำดูเนาะสำหรับตรงนี้ต่อมานะครับผมพิเศษการสืบสวนนะครับสีเขียวนะอันนี้ยังไม่มีนะครับอันสุดท้ายนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะมีแท็บเมนูนะครับที่เราสามารถเลือกหัวข้อเลือกเมนูได้นะผมแนะนำกดอันแรกเลยนะครับเมนู all นะมันก็จะรวมทั้งหมดไว้ให้เรานะครับเราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เราเลือกนะผมจะกดทั้งหมดเลยนะครับอันนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับแปดร้อยสี่สิบเหรียญทองเราสามารถติดตั้งเกมนี้แล้วก็ทำภารกิจรับคะแนนฟรีได้นะครับรับรางวัลมากมายนะครับผมรับ หนึ่ง พันห้าร้อย บาททุกวัน อันนี้ทำอย่างไรกดเข้าไปดูได้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรับรางวัลภารกิจนะครับ ก็คือการทำภารกิจเนาะคลิกที่วิดีโอนะครับต้องคลิกเพื่อรับนะครับสิบเก้าคะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมนี่ครับดาวน์โหลดแอปนะครับผมรับหนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนะครับก็คือเราจะต้องทำตามภารกิจตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะนี่ครับก็มีการทำภารกิจนะครับในส่วนของ A Live นะครับก็เคยรีวิวไปอยู่นะสำหรับ เอ ไอ เอ ตรงนี้เนาะในการติดตั้งแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับงานที่ง่ายที่สุดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเหรียญทองนะครับก็กดเข้ามานะครับมันก็จะบอกให้เรานะครับคลิกเพื่อดูวิดีโอนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะแล้วก็เปิดแอปที่เราดาวน์โหลดมาสองวันที่สองนะครับก็คือต้องทำตามวันด้วยนะเราก็ทำตามภารกิจในแต่ละวันได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำภารกิจนะครับถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเนาะตรงนี้นะครับมีแอปให้เราทำภารกิจค่อนข้างเยอะนะเราลองเข้าไปทำนะครับเพราะว่ามันได้รับคะแนนเหรียญทองค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับมีหลายแอปอยู่นะลองเลือกลองดูด้านล่างนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับกดเข้ามาที่เมนูที่สองนะครับตรงนี้ถอนเงินสามสิบเจ็ดบาทต่อวันนะครับใช้เวลา หนึ่งถึงสิบ นาทีในการถอนเงินเข้ากระเป๋านะครับเงิน TrueMoney Wallet กดไปที่นี่นะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องทางให้เราทำคะแนนเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมนะครับพิเศษนะครับ สองพันสิบสาม เหรียญฟรีนะครับเราก็เข้ามาทำภารกิจเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมถอนเงินสามสิบเจ็ดบาทนะลองกดดูนะครับมันก็จะแนะนำมาให้เราถอนเงินเลยนะครับแต่ว่าเราต้องมีคะแนนด้วยนะครับถ้าคะแนนยังไม่มีเนี่ยอาจจะยังถอนไม่ได้นะอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเป็นการเล่นที่เสี่ยงนะครับผมต่อมานะครับผมรับเงินสดงานรื่นเริงนะครับกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ หมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะก็ลองกดหมุนวงล้อดูนะครับถอนเงินนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมตรงนี้จำกัดสิบวันแล้วก็รับรางวัลเจ็ดร้อยบาทเมื่อสำเร็จภารกิจนะครับกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับขั้นตอนแรกนะครับรับโบนัสพิเศษสองร้อยนะครับก็คือรับเหรียญทองผ่านในส่วนของ แอดจอย นะครับผมอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับเราก็กดไปที่นี่นะครับแล้วเราก็ทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จนะครับผมมันก็จะแนะนำนะครับขั้นตอนที่สองนะครับรับโบนัสพิเศษ หมื่น นะครับอันนี้กดไปนะครับมันก็จะให้เราดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับทำตามภารกิจได้เลยนะอ่าโอเคนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการดูวิดีโอนะครับแปดสิบครั้งนะครับครั้งแรกที่ผมดูเนี่ยขึ้นมาหนึ่งทับแปดสิบแล้วเนาะเราจะต้องดูวิดีโอนะครับถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับก็คือทำตามภารกิจทีละขั้นตอนได้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของ แอดจอย นะครับผมคืออันนี้นะครับกดเข้าไปเลยอันนี้เนี่ยก็ได้พูดไปแล้วเนาะในส่วนของการดาวน์โหลดเกมแล้วก็เข้าไปทำภารกิจนะครับต่อมาในส่วนของ OK Spin นะครับอันล่างสุดเลยนะครับกดเข้าไปตัวนี้ก็คืออันแรกที่ผมได้แนะนำไปนะครับก็ลองเข้ามาเล่นแล้วก็ทำภารกิจดูนะครับต่อมานะครับมาที่ของฉันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางการถอนเงินนะครับแล้วก็ช่องทางการเชิญชวนนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนนะครับกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดแบ่งปันตรงนี้นะครับในการแชร์ลิงก์ออกไปนะครับผมต่อมานะครับกดที่คำว่าเบิกเงินนะครับกดเข้าไปตรงนี้สำหรับการถอนเงินนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอย่างน้อย หมื่น คะแนนนะครับเป็นเงินอยู่ที่ สามสิบห้าบาทจุดเจ็ดศูนย์ สตางค์นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับวิธีการถอนเงินหรือว่าวิธีเพิ่มในส่วนของอ่าเบอร์ TrueMoney Wallet หรือว่าบัญชี Wallet ของเราเนี่ยสามารถดูได้คลิปด้านล่างนะผมว่าผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมมีคะแนนประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผมก็จะถอนทั้งหมดเลยนะครับกรอกไปตรงนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่าเป็นเงินบาทไทยที่ หกสิบแปดจุดหนึ่งเก้า เนาะก็กดเบิกเงินนะครับถอนเงินสำเร็จนะครับผมคือถอนเงินไปแล้วเนาะก็รอการตรวจสอบนะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เนาะสองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือวันนี้เลยนะครับรอการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่นะครับผมรอการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้ายอดเงินที่เราถอนไปตรงนี้แล้วเนี่ยได้รับรางวัลมาแล้วหรือว่าได้รับเงินมาแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับซองอั่งเปานะครับผมจะลงเป็นลิงก์ให้นะครับที่คอมเมนต์นะครับสามารถกดกรอกเบอร์ wallet รับเงินได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ